สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จากเวทีมวยราชดำเนินถ่ายทอดสดทางช่อง JKN เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นเลอพงษ์แก้วสำริดพบกับทางด้านเพชรศิลาบุญเลืออาลัยยนต์ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเพชรศิลาก็เป็นมวยมาแทนคู่ที่สองก็จะเป็นสิงห์ฉายพีเคสัญชัยมวยไทยยิม คือเจ้าสิงเห ศิษย์ครูเยี่ยมเดิมนะครับพบกับทางด้านเสือมณีแก้วสำริด คู่ที่สามก็จะเป็นแสงอาทิตย์หัวสะยิมนะครับพบกับทางด้านแปดแสนเล็กพีเคสัญชัยมวยไทยยิม หรือเจ้าแปดแสนเล็กราชานนท์แปดแสนเล็กสสุมาลีตัวเดียวกันนะครับเด็กหนุ่มจากจังหวัดอุบลราชธานี และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นสุรชัยสสมหมายพบกับทางด้านวัชรพลสิงห์มาวินพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับ สุรชัยก็เจ้าซุปเปอร์ท็อป ต่อหินดาดเดิมนะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับเมื่อเช้านี้เลอพงมาหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับพบกับเพชรศิลาเข้ามาหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ คู่ที่สองสิงห์ฉายมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่าพิกัดนะครับเสือมณีหนึ่งร้อย ยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่าพิกัด แสงอาทิตย์หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัดนะครับแล้วก็เจ้าแปดแสนเล็กก็มาหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัด สุรชัยสอสมหมายนะครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เท่าพิกัด ส่วนทางด้านวัชรพลมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหกลดไป ศูนย์จุดหก นะครับนี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้า ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นเลอพงเป็นต่ออยู่ที่ สองหนึ่ง จะไหลไป ห้าสอง แล้วนะครับ เลอพงเป็นต่อที่ สองหนึ่ง จะไหลไป ห้าสอง ในฐานะมวยตัวยืนในรายการแล้วก็ได้สูงได้ใหญ่ คู่ที่สองสิงห์ฉายนะครับสิงห์ฉายเป็นต่ออยู่ที่ เจ็ดสี่ นะครับสิงห์ฉายเป็นต่อ เจ็ดสี่ แสงอาทิตย์กับแปดแสนเล็กแปดแสนเล็กเป็นต่ออยู่ ห้าสี่ นะครับแปดแสนเล็กเป็นต่อ ห้าสี่ เรทเปิดมาใหม่ๆเสมอที่แปดแสนเล็กนะครับเวลานี้ไหลไปที่ ห้าสี่ สุรชัยกับวัชรพลนะครับเรทเปิดมาใหม่ๆใครต่อรองณเวลานี้นะครับ เที่ยงตรงนะครับ วัชรพลเป็นต่อที่สิบเก้านะครับจากต่อรองเป็นสิบเก้า นี่เป็นราคาเรทมวยวันนี้นะครับ แฟนคลับอย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ แอด พี เค สองสี่ นะครับเป็นสิ่งดีๆที่ผมแนะนำนะครับผมเข้าไปสัมผัสมาหลายที่เห็นว่าที่ตรงนี้มีสิ่งดีๆก็เลยแนะนำแฟนคลับเข้าไปสัมผัสกันนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เรทเปิดมาแค่คลิกเดียวนะครับ ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทที่นี่เปิดให้ออกตัวบังทุน เราใช้สิ่งดีๆที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวได้นะครับมวยเสมอก็ไม่กินมวยเล่ลงไม่กิน มวยคืนคำตัดสินก็ยังมีรางวัลน้ำใจให้กับฝ่ายที่เล่นตัวถูกไว้อีกนะครับที่อื่นไม่มีที่อื่นก็คือคืนก็คือคืนยกเลิกก็คือคืนทุนแต่ที่นี่ยังมีน้ำใจให้กับแฟนคลับอีก ผมมองว่าเป็นสิ่งดีๆก็เลยแนะนำแฟนคลับเข้าไปสัมผัสกันนะครับ แล้วก็แฟนคลับที่จะเข้ากลุ่มไลน์สองครอบครัวนะครับมีครอบครัวอภเมืองดอกบัวกับครอบครัว เอส พี เค สองสี่นะครับอยู่กันแบบพี่แบบน้องก็มีข้อมูลมวยมีน้ำหนักมีฟอร์มการชกแล้วก็มีราคาสดๆจากขอบเวที ให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแฟนคลับที่จะเข้ากลุ่มไลน์สองครอบครัวนี้ บันทึกเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์นะครับก็จะขึ้นไลน์ ทักผมมาได้เลยบอกว่าอยากเข้ากลุ่มไลน์สองครอบครัวนี้ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่ผ่านมาอย่างไปได้สวยนะครับยังนำเงินเข้าบ้านได้ตลอดเวลาอยากรู้ว่าผมพูดจริงหรือไม่ลองมาเป็นครอบครัว เดียวกันดูนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเลอพงแก้วสำริดกับธนันเพชรศิลาบุญลืออะไรยนต์ เลอพงนี่สูงยาว เข่าแหลมแทงเจ็บตีนหนักแรงแต่ว่าการผ่านมวยยังไม่เท่าไหร่วันนี้ในฐานะตัวยืนได้สูงได้ใหญ่ได้รูปร่างเพชรศิลานี่เก๋าเกมหนักแรงนะครับกระดูกการมวยดีกว่านิดหน่อย แต่ว่าวันนี้มาแทนทั้งตัวเล็ก ท้ายๆจะต้านอยู่หรือไม่ครับทั้งใหญ่ ทั้ง เป็นมวยในรายการด้วย เปิดหัวมาถ้าไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับเป็นทีเด็ดในรายการลุ้นได้ถึงนับถึงนอกครับเลอพงแก้วสำริด คู่ที่สองของรายการนะครับสิงห์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือเจ้าสิงเห ศิษย์ครูเยี่ยมนะครับ เจอกับเสือมณีแก้วสำริดสิงห์ฉายในมวยเข่าในแข็งแกร่งเดินจับเดินตีปอดใหญ่ปลายแรงนะครับตอนเป็นเด็กนี่เก่ง เป็นมวยฝีมือแต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ยเริ่มเป็นมวยฝีมือแล้วนะเริ่มเริ่มเป็นมวยเข่านะครับอยู่ที่ค่ายพีเคเนี่ย เก่งขึ้นเยอะเจอกับเสือมณีเนี่ยตัวนี้ ตีนหนักแรงหมัดหนักศอกคมเก๋าเกมด้วยนะครับ ต้นๆนี่ลำบากหน่อยเพราะว่าเสือมณีนี่ฝีมือดีฉลาด แต่ว่าปลายๆสิงห์ฉายนี่เดินจับเดินตี เกรงว่าเสือมณีจะต้านไม่อยู่ผมชอบไปที่สิงห์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมต้นๆต้องทำใจปลายๆเอาอยู่ครับ มาดูคู่ที่สามของรายการครับแสงอาทิตย์หัวสะยิมนะครับพบกับท่านแปดแสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิม แสงอาทิตย์เนี่ยเพิ่งอกหักจากการชิงแชมป์มานะครับ เป็นมวยที่มีอาวุธหนักแรงครับโดยเฉพาะลูกเตะเนี่ยเตะได้หนักเตะได้เนียนมาก แต่ว่าเป็นมวยที่ถอยตั้งรับ เวทีราชดำเนินไม่ชอบนะครับมวยถอยไม่ชอบเป็นบางวันไม่ชอบเป็นบางคู่นะครับบางทีก็ให้มวยเดินบางทีก็ให้มวยถอย ความมาตรฐานก็ยังน้อยนะครับกรรมการราชดำเนินช่วงนี้ออกทะเลบ่อย วันนี้มาเจอกับแปดแสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับลูกชายบักแปดแสนจากเมืองอุบลนะครับ แปดแสนเล็ก ราชานนท์ตัวนี้หนักแรงทุกลูก เดินเตะขาต่อยหมัดปั้มตีรุนแรงมันหนักศอกคมแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบรูปร่าง เจอกับแสงอาทิตย์วันนี้ไม่ง่ายนะครับแสงอาทิตย์ได้ใหญ่ ฉลาดหลักเหลี่ยมดีฝีมือดี เรทเปิดมาให้ทางด้านแปดแสนเล็กเป็นต่อที่ห้าสี่โอ้โหต้นต้นนี่กินยาก ลงทุนรองนะครับรองไปที่แสงอาทิตย์หัวสายิมต้นต้นไปก่อนแน่นอน ราคามีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อ และมีโอกาสพลิกกลับมาชนะได้ด้วยเราก็ออกตัวบังทุนเอานะครับแปดแสนเล็กจะชนะก็คงรอลุ้นหมัดลุ้นศอก หรือรอลุ้นท้ายๆ ถ้าไม่มีอะไรนะครับแสงอาทิตย์มีโอกาสที่จะไปก่อนพลิกกลับมาเป็นต่อค่อยบังกินนะครับ คู่เอกของรายการวันนี้สุรชัยสอสมมาหรือเจ้าซุปเปอร์ท็อปสอประสบโชคนะครับลูกพี่พันธ์จากหินดาดซ้อมอยู่ที่ชำนิกับ ทางด้านแสนเชิงเล็กสอประสบโชคนะครับหรือเจ้าช่อ วันนี้เจอกับวัชรพลสิงห์มาวินมวยเข่าเช่นกัน กระดูกการผ่านมวยไม่เป็นรองครับสุรชัยเหนียวหนึบแข็งแกร่ง สู้ดีแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบรูปร่าง ต้นต้นนี้เบียดแต่ว่าท้ายๆนี่เกรงว่าจะต้านความใหญ่ของวัชรพลสิงห์มาวินไม่ได้ เขาเจอเขาวันนี้ไม่ห่าง แต่ว่าผมยังชอบไปที่ความใหญ่ของมาตรฐานของวัชรพลสิงห์มาวินนะครับ สรุปเมื่อรักมาชอบวันนี้คู่แรกชอบไปที่เลอพุงแก้วสำริดต้นต้นอึดอัดหน่อยแต่ว่าท้ายๆเอาอยู่ลุ้นได้ถึงนับถึงน็อกครับมวยคู่นี้ คู่ที่สองสิงห์ฉายกับเสือมณีนะครับชอบไปที่สิงห์ฉายท้ายๆก็เอาอยู่เช่นกัน เดินจับเดินตี ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นมีลุ้นครับปลายๆคู่ที่สามลงทุนลองไปที่แสงอาทิตย์นะครับหัวสะยิม อาวุธหนักแรงฉลาดเหล็กหลักเหลี่ยมดีได้ใหญ่ด้วยวันนี้ ต้นๆน่าจะพลิกกลับมาเป็นต่อค่อยตัวบังทุนเอานะครับและคู่เอกของรายการวันนี้ชอบไปที่วัชรพลสิงห์มาวินได้สูงได้ใหญ่ กระดูกเป็นรองนิดหน่อยแต่ว่ารูปร่างดีเขาเจอเขาวันนี้น่าจะ เบียดเอาอยู่นะครับ ท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมีย อย่าลืมนะครับมวยรอบแรกวันนี้สี่คู่มีโอกาสลุ้นนับน็อกทั้งสี่คู่นะครับ มวยสี่คู่วันนี้รอบแรกมีโอกาสลุ้นนับน็อกทั้งสี่คู่โดยเฉพาะคู่แรกของรายการนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ